เลสเตอร์ซิตี้เตรียมยื่นข้อเสนอเข้าไปใหม่เพื่อซื้อตัวเจมส์ทาคอฟสกี้ปากหลังเบิร์นลีย์มาเสริมแนวรับหลังถูกปฏิเสธมาแล้วในรอบแรก สำนักข่าวเดลิเมลรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกเตรียมยื่นข้อเสนอเข้าไปใหม่เพื่อขอซื้อเจมส์ทาคอฟสกี้ปากหลังคู่แข่งร่วมลีกจากเบิร์นลีย์มาเสริมแนวรับ งานนี้เลสเตอร์ได้ยื่นข้อเสนอให้เบิร์นลีย์30 ล้านปอนด์หรือราวๆ 1,200 ล้านบาทพร้อมแนบเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมแต่ถูกปฏิเสธกลับมา ล่าสุดเลสเตอร์ยื่นเข้าไปเพิ่มเป็น37 ล้านปอนด์หรือ 1,480 ล้านบาท ทางนี้เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์กำลังมุ่งเน้นเสริมแกร่งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายอยากได้นักเตะใหม่มาร่วมทีมอย่างน้อยอีก3ราย ทาคอฟสกี้วัย 27 ย้ายมาอยู่กับเบิร์นลีย์ตั้งแต่ปี 2016 ก่อนเป็นกำลังหลักในแนวรับของทีมแบบเต็มตัว นอกจากนี้ยังติดทีมชาติอังกฤษไปแล้วถึง2นัดด้วยกัน เอเวอร์ตันกับเลสเตอร์ซิตี้2ทีมดังอังกฤษเปิดศึกนอกสนามแย่งตัวเคิร์ตซูมาปากหลังของเชลซี แนวรับวัย 29 ออกสตาร์ตตัวจริงใน2เกมแรกร่วมกับอเดสคริสเตนเซนแต่ในเกมล่าสุดที่เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 3-3 เป็นเตียโกซิวาที่ลงเล่นแทนแถมซูมาไม่มีชื่อกระทั่งตัวสำรอง รายงานจากเลอเทนสปอร์ตสื่อฝรั่งเศสรายงานว่าเชลซีพร้อมจะปล่อยซูมาออกจากทีมเพื่อหาเงินเข้าสโมสร ในขณะที่ทีมพยายามดึงดิแคนไรท์จากเวสต์แฮมมาร่วมทีม ล่าสุดมีการเปิดเผยว่า2ทีมคู่แข่งในลีกผู้ดีทั้งเอเวอร์ตันกับเลสเตอร์โดยทางทอฟฟี่ที่กำลังมีปัญหาในแนวรับตอนนี้เคยยืมตัวใช้งานเมื่อปี 2018-2019 พร้อมทำผลงานได้อย่างดีลงเล่น 36 เกมทำไป 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ ปัจจุบันซูม่ามีสัญญากับเชลซีถึงปี 2023 โดยสิงห์บลูตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 36 ล้านปอนด์ เจมส์ แมดดิสันมิดฟิลด์ตัวรุกของเลสเตอร์กล่าวถึงสภาพความฟิตตัวเองและยังพอใจกับผลการแข่งขันที่เอติฮัดสเตเดียมอีกด้วย แมดดิสันได้รับบาดเจ็บตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วและเพิ่งจะเรียกความฟิตกลับมาลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมลีก 2 เกมล่าสุด มันดีกว่าอยู่แล้วที่ได้มีส่วนร่วมในการลงเล่นดีกว่าการนั่งดูข้างสนาม ในฐานะนักฟุตบอลคุณย่อมต้องการลงเล่นและทีมก็ทำผลงานได้ดี ผมยังคงอยู่ในช่วงเรียกความฟิตแบบเต็มที่ซึ่งผมยังไม่ได้ไปจุดนั้นทั้งในเรื่องของความเฉียบคมและเรื่องอื่นๆ แต่เกมนี้น่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับผม ผมไม่รู้ว่ามีกี่ครั้งที่จะมีใครยิงแมนซิตี้ได้ถึง 5 ลูกที่บ้านของเขาและมันเป็นสิ่งที่พวกเราควรจะภาคภูมิใจ แซมเทียนี่ฟูลแบ็กของเลสเตอร์ซิตี้หญิงออกมากล่าวถึงเกมที่เลสเตอร์ซิตี้หญิงแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-2 อย่างน่าเสียดายในศึกวีแมน FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย เทนี่ยอมรับว่าทัพเรือใบสาวเป็นทีมระดับโลกการต่อกรกับแมนซิตี้ได้ขนาดนี้ถือว่าเลสเตอร์ทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว มันเป็นเกมที่ดีของเราฉันคิดว่าเราทำผลงานได้ดีมากๆแต่เราก็ผิดหวังกับผลการแข่งขัน การต่อกรกับแมนซิตี้หนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกมันเป็นบทพิสูจน์ของเราและเราอยากได้ประโยชน์จากเกมนี้ให้มากที่สุด เราหยุดเกมรุกพวกเขาได้นั่นเป็นสิ่งแรกที่เราทำเราเล่นดีขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าคุณให้โอกาสทีมระดับแมนซิตี้แค่ครึ่งเดียวพวกเขาก็จะจัดการมันได้โชคร้ายที่มันไม่เป็นไปในทิศทางของเรา อีวานโรเบิร์ตอดีตกองหน้าของเลสเตอร์ที่ปัจจุบันทำหน้าที่ commentator ให้กับ LCFC TV และ LCFC Radio ให้ความเห็นหลังเกมที่เลสเตอร์บุกไปคว่ำแมนซิตี้ 5-2 ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ที่การเปลี่ยนตัวผิดพลาดของเป๊ปกวาร์ดิโอลา โรเบิร์ตมองว่าการเปลี่ยนแฟร์นันดินโญออกและส่งเลียมดีแลบลงไปแทนนั้น ทำให้แดนกลางของเลสเตอร์ซิตี้เล่นได้ง่ายขึ้นและนั่นทำให้ผลการแข่งขันออกมาเข้าทางทัพจิ้งจอกสยาม ผมแปลกใจเรื่องการเปลี่ยนตัวของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเพราะเมื่อเขาเปลี่ยนแฟร์นันดินโญและเอาดีแลบลงมาผมคิดว่านั่นคือจุดเปลี่ยนของเกม พอแฟร์นันดินโญไม่อยู่ปาปี้เมนดี้และยูริติลมองเลยมีพื้นที่ให้เล่นมากขึ้น ประตูที่ 2 มาจากเกมด้านขวาบอลจังหวะ 1-2 ของติลมองกับคาสตันเย่ทำได้ดีมากและผมไม่คิดว่าติลมองจะเล่นแบบนั้นได้หากเฟร์นันดินโญยังอยู่ในสนาม